นี่จะเป็นเครื่องมือถอดและใส่เล็บวาล์วนะครับชิ้นงานจะเป็นอัลลอยนะครับ ได้สีอย่างสวยงามนะครับ ในชุดจะมีตัวใส่เล็บวาล์วนะครับ นี่จะเป็นตัวใส่เล็บวาล์วส่วนตัวนี้จะเป็นตัวถอดนะครับ แล้วก็จะมีแผ่นยาง รองใบวาล์วนะครับตอนที่เรากดใส่แล้วกดออกนะครับ วิธีใช้งานมาดูเลยครับ เราเอาตัว ลูกยางนี้มาลองใต้ฐาน ฝาสูบนะครับเพื่อไม่ให้ใบวาล์วมันตกนะครับ เพื่อไม่ให้ใบวาล์วมันขยับนะครับเวลาเราใส่ ตัวใส่ นี่ครับตัวใส่ เอาไอ้ตัว ร่องเหล็กข้างในนะครับรูเหล็กข้างในเนี่ยใส่ให้มันอยู่ตรงกลางกับรู เล็บวาล์วนะครับ แล้วก็กดแรงๆลงไปเลยครับ นี่ครับมันก็จะอยู่อย่างนี้ครับ แล้วเราก็หาเหล็กอะไรมาเคาะช่วยนะครับ สักหน่อยให้ สปริงมันเข้าที่นะครับ อยู่เนี่ยส่วนวิธีการถอดออกก็ เหมือนกันครับ ลองแผ่นยางมาลอง แล้วก็เอาตัวถอดนะครับ นี่จะเป็นตัวถอด กดลงไปแรงๆนะครับ ครับ มันก็จะหลุดออกมาอย่างนี้ครับ แล้วก็ถอดใบวาล์วออกมาได้เลยครับ ครับ ชิ้นงานเป็นอัลลอยนะครับตัวนี้ได้สีอย่างสวยงามนะครับ เบาสบายนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับทางร้าน อู่ช่างตี๋เครื่องมือช่าง YouTube TikTok Facebook อู่ช่างตี๋เครื่องมือช่างครับ LINE จะเป็น LINE แอดนะครับมีแอดข้างหน้าครับแอดช่างตี เบอร์โทร 087-4505278 TBR Racing Tool ครับ